ตอนนี้อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ เราอยู่กันที่ออฟฟิศของ Google นะครับ วันนี้จะมาเขาเรียกว่าบุกโรงอาหารของ Google กัน ซึ่งผมได้รับการเชิญนะครับ ตอนนั้นไปประชุมที่บาหลีมา มีคนหนึ่งเขาหลวมตัว after party เขาก็บอกว่าขอเชิญมาที่สิงคโปร์นะครับ มาที่เขานึกว่าชวนเราเล่นๆ มาจริง มาจริง
สวัสดีครับ ชื่อคิดกิติเพชรนะครับ ดูแลเรื่อง Music Partnerships ในฝั่ง YouTube Music ดูแลความสัมพันธ์ระหว่างค่ายเพลงศิลปินกับ Google
ทำอยู่ฝั่ง YouTube เอ แพค Asia Asia Pacific นะคะ
ชื่อมิกนะครับ เป็น Partner Technology Manager ครับ ให้คำปรึกษา Partner เรื่อง Tech Integration
วันนี้เขาหลวมตัวให้เรามาเที่ยวแล้วเนาะ
มาข้างในเลยไหม
ได้เดี๋ยวไปข้างในกันเลยดีกว่าอ่าไป
ตอนนี้เราผ่านโซน reception เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนู้นเขาไม่ให้ถ่ายรูป ก็เลยถ่ายเป็นคลิปมา
ตรงนี้ไม่มีอะไร เข้ามาเอิดเฉย
ไม่มันโปร่งเนาะ ชอบออฟฟิศเขาอะมันโปร่งสบายดี
ใช่ เพราะตรงนี้สูงแบบน่าจะเหมือนประมาณ สาม ชั้นเนาะ
แล้วที่เขาจะมีเหมือนจอเป็นบอร์ดต้อนรับ นี่ดูดิแบ็ค
ๆจนกระทั่งอ่าเห็นไหม
จนกระทั่ง
อันนี้ขอเอิดนิดนึงนะครับ มีรูปพวกเราด้วย
ไม่คุณจ่ายไปเท่าไหร่นะ คุณจ่ายเขาไปเท่าไหร่
สองแสน
โอ้ตายแล้วมีบอร์ด
เป็นปีเหรอ
ขึ้นเดือนหนึ่งนะ
ขึ้นเดือนหนึ่ง
เออ
เอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วโอเค
ชอบนะ ที่ของเขาว่าเขามากันเล็ก ๆ ของเราคือ
ใหญ่
ไม่แต่ผมชอบที่ว่ามันใส่ใจไงคนมาคนมาก็ได้จะมีความสุขปะได้เห็นรูปตัวเองอะไรเงี้ย
แต่บางคนเขาก็มีแค่ใส่ชื่อมาก็พอก็ได้นะ
เออ ก็ก็ก็ไม่เขินดีนะ
ก็ดูไม่ค่อยเขินนะ
เออ
ก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นส่วนของโรงอาหารของเรา เราจะมีอาหารหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร Asian Western Indian สลัด vegetarian อาหารเจนะครับ แล้วก็มีผักผลไม้อะไรต่างๆนานาทางนู้นหมด
อันนี้คือเป็น welfare ของพนักงาน
เป็น welfare ของพนักงาน
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม
ต้องจ่าย
ตรงนี้ใหญ่มากๆเลยครับ ตรงนี้เลี้ยงคนอยู่ประมาณกี่คน
ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย คน เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันเลยนะครับ ตรงนี้ตามสบายทุกคนสามารถเลือกอาหารได้ตามใจเลยนะครับ เข้าแถวด้วย ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าคุณคิดเนี่ยแอบกระซิบมาตอนขึ้นลิฟต์ว่ารีบกินก่อนเพราะเดี๋ยวเที่ยงจะคนแน่นมากๆ เดี๋ยวเราเร่งตักกันนิดนึง
ตอนนี้คือ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดแล้วนะครับผม
ใส่เร็วใส่เร็ว
บาร์กินข้าวเหรอ
คือตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นบูธข้าวครับ เป็นเหมือนข้าว เป็นแกงอินเดียอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มสลัดนะครับ
คนรักผักจะต้องตื่นเต้นกับสิ่งนี้
ผักเยอะมากๆ การกินอาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับผมที่ถูกต้องคือ คุณควรจะสังเกตรายอาหารก่อนว่ามีอะไรบ้าง หลังจากนั้นคุณค่อยเดินมาอีกรอบแล้วค่อยตัก แต่นี่ใส่แล้วนะนี่อะไรชีสดีไหม
ก้อนอร่อยด้วย
ตรงกลางเหมือนมีบูธพาสต้าครับ คุณเลือกแบบเป็นบะหมี่หรือว่าเป็นพาสต้า แล้วก็ให้เขาทำแบบร้อนๆนะครับ แล้วคุณก็มารับตามออเดอร์ได้ด้วย
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวของที่นี่ก็ต้องเป็นลักซาเนาะที่เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นลักซา
เออเนี่ยเห็นก๋วยเตี๋ยว
ลักซาของสิงคโปร์มันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนต้มยำข้นๆแกงกะทิหน่อยนี่เป็นกุ้งเป็นอะไรนะ ดูดีมาก
ดูดีว่ะ
แต่ที่ผมเล็งไว้คือต่อไปคือแกงกะหรี่
เอาเหรอ เดินมาดูดิ เฮ้ยมีติ่มซำด้วยพี่โค้ด
นี่คุณเห็นไหม
คุณคิดดูดิว่าคุณทำงานออฟฟิศที่แบบคุณสามารถมีติ่มซำกิน มีแกงกะหรี่กินแบบ unlimited แบบบุฟเฟ่ต์อะ
ผมเปิดก่อนผมเจอไม่ก่อนเลย มันเหมือนสตูอ่ะแต่เรียกว่าแกงก็ไม่เชิงสตูดูดิ
ตรงนี้เป็นโซนเป็ดลมควันว่ะ
อันนี้คือแถวที่ยาวที่สุดนะครับเนี่ยต้องอันนี้ต้องเอาแล้วล่ะพี่แนทเขาทำดีมากเลยอะแบบเป็ดแบบหั่นแล้วแบบส่วนไม่สวยมีเอาออกด้วยนะ สวยมากอะความสุขดีเวอร์เอาว่าวันนี้เราจะได้กินเป็ด Google ที่สำคัญฟรี ตอนนี้ได้โต๊ะแล้วนะฮะ สูงจากชั้นที่แล้วขึ้นมา ความเจ๋งคือว่าคนเยอะมากๆ แม้กระทั่งที่นั่งชั้นสองเต็มแบบเอียดเอียดจริงๆ
แต่ภาพรวมคือโรงอาหารบริษัทบริษัทหนึ่งมีไอ้ที่กินอย่างนี้คือสุดยอดแล้วอ่ะ
ผมกินแกงข้าวกับแกงอินเดียอยู่นะฮะซึ่งมีแป้งมีสลัดมีข้าว
อันนี้คือแป้งนานปะ
ไม่นานนะเขาทำไว้อยู่แล้วไปถึงก็หยิบเลย
โรตี
ครับผม
มีแบบบรอกโคลีผัดนะ อืมรสชาติเพเซฟ
กินง่ายกินเครื่องเทศแดง
แต่แกงกุ้งอ่ะคุณกุ้งล้นชามแบบกุ้งจริงๆ กุ้งหมดเลย
คือที่เนี่ยเหมือนแบบอยากได้อะไรคุณขอเขาเยอะได้อย่างผู้ชายที่ยืนข้างๆผมอะแกได้เป็ดสองชิ้นเว้ยแกไม่พอใจแกบอกขออีกสองชิ้นได้ไหมเขาก็เติมให้ไม่มีปัญหา
อืม ใช่ ตอนเดียผมไม่เก่งเรื่องอาหารอินเดียเหมือนกันแต่ว่าอร่อยใช้ได้
อันนี้เหมือนเทโพที่ลดความหวานลงหน่อยเดียวหน่อยเดียวเลยนะใส่ผักบุ้งลงไปก็คือเทโพละ
ลองกินหน่อยไหมมันเหมือนกับน้ำแบบตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแกงกะหรี่แต่กินไปกินมามันเหมือนน้ำแบบพาสต้า
อืมแกงอันนี้มันมีถั่วอยู่พี่โค้ดคล้ายๆกับซอสโบโลเนสไทยแต่ว่าเติมถั่วลงไปคือภาพรวมดูจะเป็นแบบเหมือนพวกแกงมาเลได้ไหมไม่ก็ไม่เชิงอินเดียนะผมว่ามันดูแบบเหมือนเรากินแกงแบบแถวๆโซนภูมิภาค
ของอันไหน ใช่จะพูดอะไรก็ได้ได้มามาถึงที่นี่จริงๆนะคิดถึงอะไรบ้างคิดถึงตอนไปเปลี่ยนเครื่องสนามบินอ่ะนี่คืออาหารแบบเลี้ยงแบบเปลี่ยนเครื่องสนามบินที่ดีมากเหมือนคุณเป็นบิน
มาเล อะไรอย่างนี้มากกว่า
business class อาหารที่นี่เกรดประมาณนั้นเลยบอกเลยเหมือนมากไม่ใช่ไก่กานะคุณ
ผมกำลังชื่นชมกับเป็ดอยู่ความสุกดีแล้วก็ซอส red wine โอเคถ้าเทียบกับมื้อเที่ยงที่คุณสามารถกินได้ทุกวันอยู่ในขั้นดีมาก
เดี๋ยวจะต้องลองถามเขาดูว่าเมนูอ่ะเหมือนเดิมทุกวันหรือเปล่าผมว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ววันนี้อาจจะเป็นเป็ด
อืม
วันอื่นอาจจะเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นอะไรเงี้ย
ซาลาเปานะครับ
โอ้มีไส้
อืม
ไส้หวาน
ผมว่าใบเตย หืมคล้ายๆอ่ะ สังขยาแหละ
เออสังขยาแต่สังขยาที่นี่ไม่ข้นเท่าบ้านเรานะน้องๆหนูๆตั้งใจเรียนนะลูกจะได้มาทำงานที่นี่
ต้องมาสิงคโปร์ด้วยใช่ไหม
เออว่ะเพราะว่าที่ Google ที่ไทยไม่มีใช่ไหมเพราะ headquarter เขาอยู่นี่
Headquarter ก็มีสองที่เป็นที่ญี่ปุ่นกับที่นี่ที่ไทยอาจจะไม่ถือเป็น headquarter นะ
น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นแค่สาขาเออ
เป็นออฟฟิศ เนี่ย
อีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยเหมือนคนที่ทำงานที่นี่เป็นคนไทยเยอะมากตะกี้เดินสวนมาทักกันใหญ่เลยสวัสดีสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แวะพักยกก่อนจะไปอาหารต่อไปนิดนึงกาแฟไหมคุณ
อ๋อเหรอ
ที่เจ๋งคือที่นี่มีแบบ coffee bar ที่ดีมากคือกาแฟ
มีบาริสต้ายืนอยู่ตรงนั้นเลย
มีเลยแล้วก็มีกาแฟทุกอย่างมีลาเต้มัทฉะมีอะไรอย่างนี้เลยนะผมสั่งให้คุณคือ cold brew
อ่าโอเค
อันนี้ในตัว cold brew
เป็นแบบฟองๆใช่ไหม
ใช้ได้เลยรสชาติคือ ข้อเสียมีนิดเดียวคือเครื่องดื่มไอซ์เขาไม่มีนะเขาไม่มีน้ำแข็งให้คุณคือ cold brew มันก็จริงของมันอะ
ก็เย็นด้วยตัว
แต่อย่างอื่นจะเป็นร้อน
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยคือตอนนี้เที่ยง ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ครับตะกี้ว่าแน่นแล้วตอนนี้คือแน่นแบบแน่นกว่าเดิมอีกและที่สำคัญคือตอนเข้ามารู้สึกว่าสิ่งที่ชอบเลยก็คือเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่าเป็นเชื้อชาติคุณแบบหลากหลายมากอะแล้วทุกคนทำงานกันอย่างหนึ่งที่เห็นคือทุกคนยิ้มแย้มกันแบบแล้วคุยกันแบบดีมากเป็นบรรยากาศการทำงานที่แบบเออดีว่ะ
Energy ดี Energy ดี
energy ดี energy ดีจริงๆอ่ะของกินดี
นี่
คุณหยิบอะไรมาครับ
กว่า
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งอ่า
ผมสั่งบะหมี่น้ำมาว่ะลักซานี้ก็หอมแดงทอดมาใส่กุ้ง ซึ่งผมเอากุ้งของแกงมาเติมเพิ่ม
คิดได้คิดคิดถึงก๋วยเตี๋ยวที่ภูเก็ต
เหมือนเหมือนจะเป็นข้าวมันไก่แต่ก็ไม่ใช่ เรียกว่าข้าวบาเล่กับไก่แล้วกัน
เพราะว่าข้าวบาเล่ก็ไม่ได้มันด้วย
แล้วก็เขาไม่มีน้ำจิ้มไก่ให้หมายถึงว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
ผมเห็นสอง combo combo ที่หนึ่งคนเอาไก่อะไปวางไว้บนสลัด combo สองที่ผมเห็นนะคนเอาไก่ก่อนเยอะเลยนะแล้วไปเอาเป็ดต่อ
โอ้โหโคตรโปรตีน
ชอบตัดปีกนี่มา
อันนี้ผมไม่ทราบว่าคืออะไร เห็นเขาเขียนว่า Thunder Tea Rice
เหมือนข้าวยำ
เป็นเป็นถั่ว มีงา มีเต้าหู้ แล้วก็เป็นข้าว แล้วก็น่าจะเสิร์ฟมาพร้อมกับชานี้
เออมันเหมือนข้าวต้มน้ำชาแบบจีน
ซึ่งบูธนี้เนี่ยผมไปหยิบมาเพราะว่าไม่มีคนต่อแถวเลย น่าจะเป็นแบบไม่มีเนื้อสัตว์ ก็เลยไม่มีคนต่อแถว
เฮ้ย combo ใหม่ไง เอาข้าวมันไก่ไง ไก่โปะ
น่าอร่อยด้วยกระเทียมพวกแบบงาเนี่ยทำให้มันแบบมันกินง่าย
พอกินเสร็จแล้วที่นี่เขาจะใช้การให้ทุกคนเก็บจานกันเองนะครับ
โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็น board game ของเรานะครับ เราก็จะมีเป็นสถานการณ์ให้แบบพนักงานมีความสุขมีความการแบบพักผ่อนผ่อนคลายกันแบบสนุกสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้จะมีเกมหลากหลายมากเลยนะครับที่มีอยู่ตรงนี้ พนักงานสามารถเล่นตามอัธยาศัยของตัวเองได้เลย
ตรงนี้มีอย่างน้อยโหประมาณสัก สองร้อย box ใช่ไหมฮะ
น่าจะสัก สองร้อย box ได้เนาะ
บอกเลยว่าเต็มทุกโต๊ะนะครับ ทั้งคนมาประชุมงานทั้งกินข้าวอะไรเนี่ยโอ้โหคนเยอะมาก
ๆ ได้ โอเค เดี๋ยวเราเชิญทางด้านนี้กันต่อนะครับ
ไปต่อไปต่อ
เป็นมุมที่เราไว้ตกแต่งโดยเฉพาะเลยนะครับ น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของออฟฟิศนี้หนึ่งส่วนเลยละกันนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะสนุกสนาน
ตอนแรกที่มันสร้างขึ้นมาเพราะว่า Pride
อ๋อเหรอ
ใช่ ปี สองพันสิบเก้า ประมาณนั้น เกิดขึ้นมาเพราะ Pride แล้วมันก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อย ๆ เลย
ที่อยากจะเอิดออฟฟิศเนี่ยคนไทยเนี่ยต้องมุมนี้นะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาจะแบบออฟฟิศฉันไม่ได้ถ่ายรูปแบบนี้นะนี่
ในแต่ละชั้นของเราตรงนี้เนี่ยน่าก็จะเป็นชื่อเมืองชื่ออะไรต่างๆนานา อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่อธิบายไปเมื่อตอนแรกนะครับ เรามีอยู่ทั้งหมด สาม บล็อกด้วยกันที่ Office Google Singapore นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของ Asia Pacific Asia Pacific ของเราเนี่ยเรามีทั้งหมดเนี่ยสองออฟฟิศด้วยกันก็คือที่ญี่ปุ่น แล้วก็ที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ ตรงนี้เรามีบล็อก หกสิบ บล็อก เจ็ดสิบ บล็อก แปดสิบ ตรงนี้เชื่อมเข้าหากันหมดเลยทุกที่
ตรงบล็อก เจ็ดสิบ แอล หก ที่เขียนว่า เอ็ม เค นี่คือไม่ใช่ว่า
เอ็ม เค ไม่ใช่ เอ็ม เค
ไม่ใช่ เอ็ม เค เราใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ็ม เค คืออะไรเนาะ
เอ่อ Wellness Center
ใช่
สปาที่จะพาไป
สปา
ใช่ใช่ใช่
มีสปา
ที่นี่มีสปา
มีค่ะ
ตะกี้ครับเราเดินผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเหมือนจะเป็นแบบมีหลาย ๆ ส่วนในวันเดียวกันที่สามารถจัดงานได้เหมือนเป็นถ้าเป็นโรงแรมก็คือมี ballroom หนึ่ง สอง สาม เหมือนกับว่ามันมีหลายอีเวนต์ในวันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ มีหลายอีเวนต์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะอาจจะเป็นลูกค้า หรืออาจจะเป็นจริงๆแล้วเป็นการจัดสัมมนาในองค์กรของเราเองด้วยก็มี
พอคุณมาโซนเนี้ยเขาจะมีอาหารมาต้อนรับของคนโซนนี้ แบบเป็นห้องนี้โซนนี้อีเวนต์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เดินตัดมาอยู่ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้มันคืออะไรครับคุณคิด
ตรงนี้เนี่ยจะเป็น game area ของเรานะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่อีกส่วนหนึ่งที่พักผ่อนให้กับพนักงานอีกทีหนึ่งนะครับ
เหมือนเราจะไปเข้าห้องอะไรสักอย่างครับ
อย่าบอกนะว่าห้องซ้อมดนตรีอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เขาจองห้องไว้แล้วเขาอัดเพลงกันอยู่ข้างใน ก็เลยเดี๋ยวให้เขาอัดเสร็จก่อนประมาณ สอง นาทีครับ
ได้ครับ
คือที่นี่มีทีมทำเพลงของตัวเองนี้หรือเปล่า
ใช่ครับปกติมันจะเป็น volunteer ก็คือเหมือนกับ พอเขามีงานต้องการทำเพลงใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะแบบเป็น reach out มาหาคนที่เป็นนักดนตรีนักแต่งเพลง แล้วก็ทำเพลงใหม่กันขึ้นมา บางทีก็ cover หรือบางทีก็ตอนนี้เริ่ม advance ก็เริ่มใช้ เอ ไอ อะไรเงี้ยมาทำบ้าง
โอ้โห
พวกนักดนตรีจะตกงานกันแล้วเหรอครับเนี่ย
ยังครับยัง
โอ้ตายแล้ว
แข่งเรียกว่าช่วยทุ่นแรงมากกว่า
คนที่มันทำดนตรีเนี่ยครับเราจ้างนักดนตรีเพื่อมาเป็นพนักงานทำดนตรีโดยเฉพาะหรือว่าเป็นพนักงานที่ทำฟังก์ชันอื่นแต่เป็นเล่นดนตรีได้
เป็น ฟังก์ชันอื่นครับ อย่างผมก็ทำทีม Tech Manager แล้วผมก็ชอบเล่นดนตรีก็มาช่วยเขาอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยมีน้องคนนี้ที่ตีกลองเป็น ถ้าอยากได้กลองก็เรียกเขามาอัด
ใช่ครับ มันก็จะมี community ที่เป็นแบบ music community เหมือนชมรมดนตรีอะครับ เหมือนอยู่ในมหาลัยอะไรเงี้ยใช่
เออดีเหมือนงานตรงนี้เป็นงานความสุขอะทุกคนที่มาก็คือเหมือนหลังเลิกงานหรือเอาเวลาที่มีเหลือมาทำกันแล้วก็สนุกสนุกกัน
ใช่ครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตให้พนักงานมาแสดงกันเรื่อยๆเอ่อหลายรอบแล้วครับ
เคยแสดงหรือยังครับ
นี่
ก็ต้องช่วยๆกันครับแบบช่วย entertain พนักงานครับให้ทุกคนมีความสุข
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่บริษัทเราทำนะครับ ก็คือทุกวันศุกร์เนี่ย เราจะจัดงานที่เรียกว่า ที จี ไอ เอฟ Thank God It's Friday นะครับ ซึ่งเราจะมีการจัดกิจกรรมให้กับพนักงานมารวมตัวกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็แบบเหมือนกับให้แบบเป็น community มากยิ่งขึ้น ตอนนี้เราเข้าไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างดีกว่า
โอเค เรากำลังจะไปเข้าที่คายะแจมสตูดิโอมาดูดีกว่า โอ้โหมีนี่ด้วยอ่ะ มีห้องเก็บเสียงกลองด้วย
มันคือจริงจังมากเว้ย
ห้องนี้ก็เป็นห้องที่เก็บเสียงด้วย ไซส์ก็คือแจมมาได้อะกำลังสนุกเลยนะครับ มีกีตาร์ให้นะครับ มีเบส มีกลองแล้วคือชอบนี้มาก
ความเอาจริงเอาจังคือมี drum booth ที่มีตัว acoustic panel อย่างเงี้ย ถ้าปกติถ้าใครเคยไปห้องซ้อมจะรู้ว่าเสียงกลองอ่ะมันจะบังทุกเครื่องเว้ย แต่พอมีอันนี้ปั๊บปิดประตูเข้าไปก็คือมันจะพอดีเว้ยแล้วทุกคนไม่ต้องเล่นเสียงดัง
แล้วเขาไม่ได้ปิดแค่นี้เขาปิดข้างบนด้วยนะดิ
ใช่
การเสียง
นั่นแหละคือความสุดยอด
คือคุณไม่ต้องเสียน้ำหนักในการตีที่แบบว่าต้องใช้จริงๆอ่ะ
ใช่
แล้วทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกันได้ หรือคุณจะมีกลองไฟฟ้าด้วยก็ได้ ที่แบบคุณอยากจะซ้อมแจมกับเพื่อนในอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณถนัดเลย ว้าวเจ๋งมาก
เห็นบอกว่าทุกวันศุกร์จะมีการจัดกิจกรรมใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เห็นตารางแล้วนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานะครับ จะมี
อันนั้นน่าจะปีไหนไม่แน่ใจ
อีเวนต์อะไร เอาปีเก่าแล้วครับอ่ะโอเค แต่ไม่เป็นไรมันเป็น reference ได้ครับว่าว่าแต่ละวงเขาจะเล่น cover เพลงอะไรบ้าง
โอ้
เขาจะเล่น Queen Backstreet Boy Guns N' Roses Bruno Mars อะไรเงี้ยครับ คนที่มาจะรู้ อ๋อ จะเป็นเพลงโทนประมาณนี้อ่า
เฮ้ย ถ้าแก๊งเราทำงานที่นี่เราน่าจะได้อยู่ห้องนี้กันนะ เป็นห้องของเราเลยนะ
คือเราคนคนอู้งานเฉยๆเว้ยในออฟฟิศอย่างนี้มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งสี่คนที่แม่งไม่ยอมทำงาน แล้วกินข้าวสองชั่วโมง กินกาแฟชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เล่นดนตรีสองชั่วโมง
ปัญหาใหญ่คือสันดานของพวกเรา
แต่งานต้องส่งนะ งานต้องส่งนิดนึง เออ
Thank God every day เราอะ
เพลงไหนครับที่เล่นแล้วคนที่นี่ enjoy สุดครับ เพราะว่ามันมีหลายเชื้อชาติใช่ไหมฮะ
เอ่อมีช่วงที่เล่น Bohemian Rhapsody แล้วคน enjoy กันเยอะ หรือเพลงที่มันจะมันๆ แต่เก่าๆหน่อยคนส่วนใหญ่จะรู้จักเยอะ ครับ
ยังไงฝาก No One Else ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
อ๋อผมพูดผิดเหรอครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดใหม่
ไม่เป็นไรครับ ได้ตะกี้ได้ช่วงเวลา tie-in แว็บหนึ่งโอเคแล้ว
ลิปต้ากับ No One Else ครับ
จริงไหมคุณเคยขึ้นเทรนด์ของ YouTube อยู่
เคยครับผมเคย
ตอนข่าวที่มีคุณกับเมียน้อยของคุณเนี่ยตอนนี้
ไม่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 เกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะนะคนละเทรนโทษที
การทัวร์ครั้งนี้ต้องบอกว่าด้วยความเป็นบริษัท tech ต้องการความกระฉับกระเฉงนะครับ เราต้องตามมาเร็วนิดนึง นี่
อ๋อ
ผมนึกออกแล้วตรงนี้นะเราจะเห็นว่ามันเป็นภาพสามมิติเขาเรียกสามมิติปะ
อ่ามันมันมีชื่อเฉพาะอะไรสักอย่างของมัน
ยังไงนะครับ
เป็นตัว G
อ๋อโอเคโอเค
แต่กล้องถ่ายรูปเราเนี่ยเราจะเห็น
ถ่ายพี่โค้ดพี่โค้ดอ่า มันจะเป็นอย่างนี้ เวลาบิดแล้วมันจะไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ มันเป็นมุมอย่างนี้ อ่า มันเป็นอย่างนี้
เมื่อกี้เห็นพูดถึง เอ็ม เค กันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า เอ็ม เค เราเรียกว่า Micro Kitchen นะ เอ็ม เค ย่อมาจาก Micro Kitchen ซึ่งเป็นแบบ Kitchen ขนาดย่อตรงนี้นี่เอง จริงๆแล้ว Google เนี่ยตั้งแต่ Larry กับ Sergey เนี่ยที่เป็นเป็นคนก่อตั้ง Google ตรงเนี้ยเขามีนโยบายให้กับพนักงานว่าอยากจะให้พนักงานเนี่ยอยู่ใกล้กับอาหารเนี่ยตั้งแต่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ฟุตนะครับก็ดังนั้นเนี่ยทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ฟุตจะเห็นได้ว่าจะมีอาหารหรือน้ำหรือเครื่องดื่มให้พนักงานเนี่ยได้รับประทานกัน
เหมือนตรงนี้จะเป็น snack
เป็น snack ใช่
คราวนี้มันจะมีวิธีการจัดเรียงว่าของที่ healthy กว่าจะอยู่ข้างบน มันจะได้ reachable ของที่ unhealthy จะอยู่ด้านล่าง มันจะได้แบบ reach ยากกว่า
โอเค
เหมือนกันกับน้ำเหมือนกันเนี้ยมันก็ของ healthy จะอยู่ด้านบนง่ายๆหน่อย
โอเค คือพวกแบบ energy bar เนี่ยจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ
ผลไม้อยู่บนสุดเห็นไหมมี energy bar แล้วก็ขนมกรุบกรอบจะ
แล้วก็มัน มันฝรั่งจะลงมาอีกหนึ่งหนึ่งลิ้นชักนะครับ
ก็จะ ใช่ค่ะแล้วก็น้ำก็เหมือนกันก็จะวางด้วย methodology เดียวกันเลย
ทุกคนยอมย่อนะครับ เพื่อจะหยิบของที่อยู่ด้านล่าง ทีนี้ถามนิดนึง อย่างข้างบนสุดอันนี้คืออะไรครับ มีขวดให้
แล้วคือเราเนี่ยจะพยายามรักธรรมชาตินั่นแหละรักโลกรัก
ไม่ไม่ให้ใช้ขวดพลาสติกก็เลยจะมีพวกขวดน้ำอย่างเงี้ยมาเติมน้ำได้ทุกวัน เพื่อที่เอาไปกินบนอมตอนที่ทำงานบนโต๊ะ station อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เรามีร้านอาหารเนี่ยอยู่ประมาณ สามสี่ ร้านด้วยกันเนาะ ตอนนี้ก็คืออันที่เราไปกินกันวันนี้ก็คือโรงอาหารใหญ่สุดเนาะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์บาร์สำหรับคนที่อาจจะอยากกินเบอร์เกอร์หรือเฟรนช์ฟรายหรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้คือเราจ่ายตังค์ถูกไหมฮะ
ไม่จ่าย
ฮะ
ไม่จ่าย
เมื่อกี้พูดว่าร้านอาหาร
ฟรีเหมือนกันทุกอย่างฟรี
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีเบอร์เกอร์หลายอันแบบเป็น seafood bun อูมามิ bun bomb chicken เทมปุระอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีหลากหลายแบบตรงนี้ใช่มี vegan option ก็จะเห็นได้นะครับว่าตรงนั้นก็จะมีหลากหลาย
ว้าว
โอ้มีนาโชด้วยอืม
อันนี้มันดูแบบไม่ฟรี อันนี้มันดูแบบดีไป เหมือนตรงนี้มันจะโซนอาหารที่หลบลงมานิดนึง
ถูกต้องครับใช่
อย่างที่บอกนะครับว่าของ unhealthy เนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านล่างเสมอเหมือนเกะไอ้นี่ก็จะเป็นเหมือนซ่อนอยู่ใต้โรงอาหารใหญ่นะครับ คุณก็อยากกินคุณต้องดันด้นลงมานิดนึง
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไม่ได้เป็น เอ็ม เค แต่เป็นบาริสต้าของเราก็กาแฟอีกจุดหนึ่งของเรา ตอนนี้เนี่ยเรามีจุดที่มีกาแฟบริการเนี่ยอยู่ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันชั้น สามสิบ ใช่ส่วนสุดอีกอันหนึ่งนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งก็จะมีกาแฟเครื่องดื่มมีแซนด์วิชมีโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันพนักงานก็สามารถหยิบได้เลยไม่มีปัญหาตรงนี้
แล้วคือมันไม่ใช่แบบของไม่ดีอ่ะดูน่ากินด้วยอ่ะ
ซึ่งก็ฟรีเช่นกัน
ฟรีเช่นกัน ว้าว
เป็นสวัสดิการของพนักงานครับ ตรงนี้เนี่ยคือบล็อก เจ็ดสิบ และตอนนี้เราก็จะเข้า หกสิบ นะครับ อย่างที่บอกว่าแบ่งเป็น สาม โซนด้วยกันทุกอย่างมันติดต่อกันหมดเลย
บล็อกที่ว่านี่ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นตึกอย่างเงี้ยครับ
ตึก
ตึกหนึ่งตึกหนึ่งตึกหนึ่ง
ซึ่งคุณคิดบอกว่าจะมีห้องประชุมที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็น internal นะครับ แบบประชุมกันเองแล้วก็มีแบบ external ประชุมคนข้างนอกด้วย มีห้องชื่อวัดอรุณด้วย
ตรงนี้เนี่ยเราจะมีโซนที่ให้นอนพักผ่อนได้ก็คือห้อง nap room ก็จะเป็นโซนที่แบบสามารถนอนพักตรงนี้มีเตียงมีอะไรอย่างเงี้ยก็นอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมีพนักงานที่เหนื่อยหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถมานอนพักผ่อนได้
โอเค
นอนได้ทั้งวันเหรอครับ หมายถึงว่า สมมติว่า
ก็คงไม่ขนาด
หมายถึงว่าสมมุติว่าผมรู้สึกง่วงอยากงีบตอน สิบเอ็ดโมงก็มาได้
อะไร
บ่ายสองก็ได้สี่โมงก็ได้
คือถ้าเป็นห้องเนี้ย พี เอส ไม่ได้ใช้เป็นห้อง nap room ผมรู้สึกได้
ตรงนี้เราอาจจะเข้าไปไม่ได้ แต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่านิดนึงตรงนี้ก็คือ wellness area ของฝั่ง Google เราจะมีนวด มีสปา ก็คือเป็นนวดสปานั่นแหละ แล้วมีทำเล็บ
มีทำผมมี
ทำเล็บอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทำผมทำเล็บต้องจ่ายเงินแต่ว่าเป็น discounted price
อืม
ใช่ก็คือลดราคาลงมา
แล้วนวดพนักงานเนี่ยก็จะมีเครดิตให้ทุก ๆ ปี ว่าสามารถนวดได้กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งใช้เครดิตได้ ถ้าเกิดนวดเกินจำนวนเครดิตก็เริ่มจ่ายเงินเอง แต่ว่าก็จะเป็นส่วนที่ลดราคาลงมาอีกแล้ว ถ้าเรามาดูตรงนี้เนี่ยอีกนิดนึงละกันเนาะก็จะมีสวนให้พนักงานเนี่ยได้เดินเล่น แต่ปกติไม่ค่อยมีใครเดินเพราะมันร้อนมาก
ถ้าเทียบสิงคโปร์กับไทยที่ไหนร้อนกว่าครับ
ต่างกันไทยมันร้อนแบบแห้ง burning ใช่ไหมที่นี่มันร้อนแบบ humid มันจะยังแบบพอเดินข้างนอกได้นิดนึง มันจะไม่ burn เท่าแบบไทย
นี้ส่วนนี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้ก็เป็นโรงอาหารของเรา
อีกแล้วตายแล้วอยู่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ ซึ่งอาหารตรงนี้เนี่ยคุณปิ่นเป็นอะไรนะ เป็น Mediterranean
ใช่เป็น Mediterranean นะมันจะแบบ healthy กว่านิดนึง เป็น choice ที่ healthy คือชั้นแรกที่เราไปมาที่ไปกินข้าวกันค่ะ เป็นแบบ
ครับ
อาหาร Asian กึ่งกึ่งๆ แบบผสมผสานนิดนึง หรือว่าแบบเป็น option ที่แบบไม่ได้
อืม
healthy ขนาดนั้น อันนี้ก็จะแบบ healthier choice นิดนึง มีสลัด มีต้มต้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เคยรู้มาตลอดว่าสิงคโปร์เป็นเมืองของ food court ไม่คิดว่าจะลามไปถึงออฟฟิศ Google นะครับโคตรจริงนะเดินเหมือนเดินอยู่ในห้างแล้วมีมีจุดขายอาหารตลอดเวลาคาเฟ่จุดขายอาหาร
แล้วร้านอาหารพวกนี้เปิดถึงกี่โมงครับ
ถึงบ่ายสองครับ
ใช่ คือมันจะมีช่วงอาหารเช้าถึง สิบ โมง พัก สอง ชั่วโมง แล้วก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยก็เริ่มเปิดเที่ยงจนบ่ายสอง
เดี๋ยวก่อนครับ เราย้อนไปตรงอาหารเช้าก่อนครับ มีอาหารเช้าให้ด้วยเหรอครับ
ใช่มีอาหารเช้าด้วย
ว้าว
กี่โมงเริ่มกี่โมงครับอาหารเช้า
แปดโมงเช้าถึง สิบ โมง ใช่ สิบ โมงก็ cut off
Oh my god
ก็คือเป็นพนักงานที่นี่ก็มาเช้าหน่อยก็ได้ทานข้าวเช้า แล้วก็มีข้าวเที่ยงให้
อาหารเที่ยงก็เริ่ม สิบเอ็ดนี่เหรอครับ
ใช่
ดีนะยังไม่มีอาหารเย็น
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนมี
เมื่อก่อนมีอาหาร
ใช่เมื่อก่อนมีอาหารเย็นคิดว่าแบบมันก็เป็นวิธีแนวคิดที่ที่น่าสนใจก็คือ ให้พนักงานมีความสุขทำงานแล้วมีความสุขสามารถมาแชร์ความคิดงานสร้างสรรค์ด้วยกันได้ มีอาหารให้กินมีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถอยู่ที่นี่ได้เลย
ไม่ต้องคิดว่าเที่ยงกินอะไรดีเช้ากินอะไรดีก็คืออ่ะกิน
กินอะไร ทุกอย่าง
แล้วก็ทำงานต่อ
ก็จริงนะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดสมมติเรามาออฟฟิศแล้วเรากว่าจะสั่งกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็เสียเวลาคุยงานไปวันละนิด
ช่วงระยะเวลาที่พนักงานทานข้าวตรงเนี้ยก็น่าสนใจเพราะว่าพออยู่ในออฟฟิศหรืออะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยกินข้าว สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาทีก็ก็เสร็จแล้ว แล้วทุกคนก็อ่ะอาจจะไปกาแฟต่อนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วก็คือภายในชั่วโมงเดียวก็ก็เสร็จแล้วแล้วก็กลับมาทำงาน แล้วในช่วงเวลาที่ทานข้าวกันก็คือส่วนมากทุกคนก็จะคุยกันแบบอ่ะเป็นยังไงบ้างอะไรยังไง แต่ก็มันก็ต้องกลับมาวนเรื่อง
เรื่องงาน บางที collaboration อาจจะเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารได้ เออทำอันนี้อยู่เหรอทำอันนี้อยู่อ๋อโอเค
ตอนนี้ตาผมออกจาก beef meatball ไม่ได้เลยว่ะ คุณดูดิ meatball โคตรน่ากินอ่ะ
เอาไปตรงเนี้ยให้ผมให้ลูกนึงไป แวบนึงเร็วรีบตักแล้วกินรีวิว
โอ้ยตายแล้ว เล่นเวหิวด้วย
โอ้โห
อุ๊ยเนื้อดีนะ
อือ
อุ๊ยอุณหภูมิก็ได้
Dip and mushroom
อืม
meatball
แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆ assembly hall ของเรา ไม่ใช่ให้พนักงานมารวมตัวกันทั้งหมดตรงนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอ่ามันเป็นบางครั้งเราจะมีเรียนโยคะตรงนี้ ใช่ ก็จะมีคลาสโยคะบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยออฟฟิศ Google หลาย ๆ ที่เนี่ยจะมีมุมที่เป็นมุมเลโก้ของเราตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งที่ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันเป็นประจำแล้วอันนี้ก็กลับมาสู่ตรงที่เราวนกลับมา
ที่นี่เข้างานกี่โมงเหรอครับ
แล้วแต่ประชุมเลยค่ะมดมีประชุมกับ global เช้าหน่อยแปดโมงเช้าอย่างเงี้ยก็ต้องประชุม บางวันเริ่มสายหน่อย สิบโมงก็แล้วแต่ว่าจะแบบจะเข้ามาตอนไหนเก้าโมง
อ๋อแสดงว่าถ้าเข้าสิบก็อาจจะออก late หน่อย
ใช่ มันไม่ได้เป็น clock in clock out ขนาดนั้น คือเขา trust เหมือนเชื่อใจพนักงาน ดังนั้น as long as you deliver what you need to deliver
เหมือนกันเหมือนกัน
ก็คือจบ
แต่ของเราคือเราเราเชื่อใจพนักงานแต่พนักงานไม่เชื่อใจตัวเอง
ไม่ค่อย deliver เท่าไหร่
deliver ไม่หรอกแต่ผมว่านโยบายวิธีคิดของเขาถูกต้องแล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรหรอกคุณทำ deliver งานจบ task คุณเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว สบายๆครบถ้วนเลยเนาะวันนี้
ใช่ได้มาเดินต้องบอกว่าต่างจากที่พวกเราคิดเหมือนกันนะ เพราะตอนแรกคิดว่าจะแบบดูเงียบๆ แต่ว่าพอมาถึงแล้วเป็นออฟฟิศที่มีชีวิตชีวามากๆ คนก็เยอะแล้วก็สนุกอ่ะ มันดูสนุกมันดู active น่าทำงานมากเลย
ครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ทาง tigercry เนี่ยเข้ามาเยี่ยมที่ออฟฟิศ Google Asia Pacific ที่สิงคโปร์ด้วยละกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วหวังว่าคราวหน้าจะแวะเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าเราจะได้พาไปกินเบอร์เกอร์บาร์ร้านอื่น ๆ อีกที่ด้วยนะครับใช่แล้วก็ไม่แน่อาจจะมีอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา
มีร้านอาหารใหม่เปิดเพิ่ม
อ่า
นะครับยังไงก็เชิญด้วยอีกทีหนึ่งนะ
ได้เลยครับ
ต้องขอบคุณทางนี้ด้วยเพราะว่ารบกวนเกะกะเขาอะเนาะต้องบอกว่าไม่ค่อยได้มีคนมาใช่ไหมครับเกรงใจมากก็ลองถามกันมาดูนะครับขอบคุณคุณคิดนะครับ เสียสละเวลามาเพราะได้ข่าวว่ามีประชุมด้วยแล้วก็ทีมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ โอเค ได้
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราก็หมดแล้วค่ะเราไปไหนต่อ
คือตอนเนี้ยมาบ่ายครึ่ง มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงการการกินเบอร์เกอร์
ไปนอน ไปนอนห้องนอน
เอาไหนเบอร์เกอร์จะไปนอน
เบอร์เกอร์
เฮ้ย